แจ็คไม่มานะ
ใครจะมาต้องบอกก่อนครับ
กวางเขาเอาอยู่
ไม่ทำไม่เป็นเลยสักอย่างเลย
เฮ้ยไม่ได้หรอก เอาอยู่
แท็กไลฟ์ที่สาม
อะไรเหรอ
ไลฟ์สด ห้องเนี้ย
หรอคะ หนูว่ามากกว่านั้นนะพี่พี่จำไม่ได้แล้ว
สวยจริงๆเลย
ดูดิ ตาตก มาแล้ว
มาแล้วพี่ค่ะ
มาแล้วใช่ไหม โอ้ยสวัสดีค่ะแฟนๆชาวข่าวลูกทุ่งนะคะแฟนๆชาวลูกทุ่งสแควร์แล้วก็เก้าสิบลูกทุ่งรักไทยค่ะต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวรับแขกแอดช้างไทยนะคะวันนี้บ่ายๆของวันศุกร์นะคะเป็นแบบวันดีวันดีนะคะเราก็ได้ต้อนรับศิลปินนะคะจากค่ายน้องใหม่ด้วยนะคะที่วันนี้มาพูดคุยกันที่ห้องข่าวรับแขกแอดช้างไทยนะจะเป็นศิลปินท่านไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกันสิอ่ะชวับชวับดูนิดนึงอ่ะ
เออเออเออสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะแฟนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ในตอนนี้นะคะกดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองคนเลยนะคะวันนี้ห้องข่าวรับแขกแอดช้างไทยของเราต้อนรับน้องอ๊อฟ
บสวัสดีครับพี่ออยครับ
ศุภณัฐค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
วันนี้ออฟมากับัใครเนี่ยออฟมากับใคร
บ วันนี้มากับหลานครับ
หลานมีหลานแล้วเหรอ
อ๋อไม่ใช่หลานผมอะ
อ้าวเหรอ
<laughs> ชื่อน้องน้องไข่มุก
อ้าวแล้ว อ๋อ
กนกวรรณนะครับ
กนกวรรณสวัสดีค่ะ
เป็นหลานใครครับเป็นหลานใคร
เป็นหลานใครคะคุณ
เป็นหลานอาสุนารีราชสีมา
โอ้ มีหน้าล่ะสวยเหมือนคุณ
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดใครหลับตาฟังเนี่ยจะคิดว่าน้องจียอนนะฮะ
จียอนว่ามีมุมที่คล้ายๆอยู่นะคะ
เนี่ยมองข้างๆก็เหมือนแล้วเสียงเสียงก็ออกแนวเหมือนเหมือนจียอน
ค่ะ ตอนนี้นะคะทางเราเนี่ยนะคะก็ถ่ายทอดไปที่สามเพจค่ะน้องออฟแล้วก็น้องไข่มุกนะคะก็จะมีเพจของเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยนะคลื่นวิทยุดังเพราะฮิต
นะฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านะคะแล้วก็จะมีเพจของข่าวลูกทุ่งนะเป็นแฟนเพจยอดนิยมอันดับหนึ่งของวงการลูกทุ่งเราด้วยนะคะแล้วก็แฟนเพจลูกทุ่งสแควร์อีกหนึ่งแฟนเพจด้วยกัน
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวให้น้องออฟแล้วก็น้องไข่มุกทักทายแฟนๆทั้งสามเพจเลยค่ะ
ครับผมทักทายครับเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยนะครับข่าวลูกทุ่งแล้วก็ลูกทุ่งสแควร์นะครับผมก็ก็ใครที่ติดตามอยู่เป็นประจำนะครับก็ฝากฝากดูตอนนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมามาเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนกัน
ค่ะ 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 อื ม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้วันนี้เราเราถือโอกาสมาทั้งสวัสดีปีใหม่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาโปรโมทกับค่ายใหม่ที่ที่เราเนี่ยเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มต้นกันด้วย
อ่า โอ้โหนะคะชื่อค่ายอะไรคะ
จ้ะ
ชื่อค่ายอะไรครับ
ค่าย จี ดี Entertainment เนี่ย
จี ดี Entertainment นะคะตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวฝากชื่อค่ายนี้เอาไว้ให้กับแฟนๆทุกคนด้วยนะคะศิลปินเบอร์แรกของ
ใช่แล้ว
จี ดี Entertainment ได้แก่
โอ้โหสำเนียงดีมาก
ค่ะได้แก่
<laughs> ศุภณัฐเฉลิมชัยเจริญกิจนั่นเองนะครับอ๊อฟ
โอ้โหหรือว่า
ศุภณัฐ
พ่อกระรอกน้อยของแฟนๆนั่นเองนะคะวันนี้มานี่มีซิงเกิลใหม่ด้วย
ครับผม ใช่แล้วครับก็
กับค่ายนี้เลย
เพิ่งจะทำเพลงเสร็จมาไม่กี่ไม่กี่ ไม่ไม่กี่สัปดาห์นะฮะก็อัดมา
อ๋อค่ะ
ได้สักสองอาทิตย์ที่แล้วนะฮะแล้วก็รอทำ
อืม
เอ็ม วี อยู่นะครับปลายมกราคงได้ชมกันครับ
ค่ะ กับ เอ็ม วี ใช่ไหมคะแต่ว่าตัวเพลงนี่คือเสร็จแล้ว
ใช่แล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นะคะชื่อเพลงอะไรคะน้องออฟ
ชื่อเพลง Casanova ครับผม
อ๋อเป็นเพลงที่น้องออฟเคยเจอมาโดยตลอดทั้งชีวิตหรือเปล่า
เออเจอแล้วเราก็เดินผ่านไง
อ่านะ
เออแล้วเราเราไม่ใช่คาสโนวา
เอาไม่ใช่
แต่แต่ในเนื้อหาซิงเกิลนี้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
เราเป็นคาสโนวาเลยแล้วไปเจอกับคาสโนวี
อ๋อเหรอคะ อ่า
เสือกับสิงห์มาเจอกันแบบนี้เลยฮะ
ประมาณนั้น
ใช่ก็เป็นถือเป็นเพลงลูกทุ่งสมัยใหม่น่ารักน่ารักครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ได้ฟังนิดๆแล้วนะคะโอ้โหรู้สึกโอเคมากน่ารักมากเดี๋ยวต้องขอฟังแบบเต็มๆนะคะมาที่น้องไข่มุกบ้างเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาอยู่ค่ายนี้กับพี่อ๊อฟ
นะ
ศุภณัฐคะ
ค่ะพอดีมีผู้ใหญ่ ทางค่ายอะค่ะกำลังหาศิลปิน
ค่ะ
ศิลปินอยู่ก็เลย มีคนแนะนำหนูให้กับผู้ใหญ่เขาก็เลย
เห็นแวว
ค่ะ
นะคะแล้วปกติเราร้องเพลงอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นเพลงแนวไหนคะที่เราร้อง
ใช่ เพลงลูกทุ่งสมัยใหม่อะค่ะ
อ่าอย่างเช่นเพลงอะไรที่ชอบร้องประจำเลยอยากฟังน้ำเสียงสักนิดนึง
เพลงชอบเพลงของพี่ต่ายกับตะกพี่ตั๊กแตนถ้าถ้าร้องบ่อยๆอะค่ะ
อ่าค่ะค่ะขอให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เพลงของพี่ต่ายแล้วกันเนาะ
เพราะมากเลยค่ะ
ยังครับยังยังยัง
<laughs> อ่ะเชิญเลยค่ะห้าสี่สามสอง
ตอนนี้คือบ่รักษา มาควายคว้ายังยามน้องเบิดใจ ไอ้ทิมน้องแล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมมา พอแล้วค่ะ
เย้ โอ้โหโดนใจโดนใจโดนใจ
ดูคิ้วผมนี่
เป็นยังไงคะคิ้วเป็นยังไงคะ
ผมไม่เคยฟังเลย
อืมเสียงดีเสียงดี
เออเดินสายกันมาตั้งหลายวันเนี่ยไม่เคยฟังเสียงน้องเลยอะ
<laughs> แล้วเพลงที่จะออกเป็นแนวไหนล่ะคะน้องไข่มุกขาจะออกเมื่อไหร่ด้วย
เป็น ลูกทุ่งสมัยใหม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
จะออกช่วงช่วงต้นปีหลังพี่ออฟค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเราต้องคอยติดตามนะคะว่าเพลงใหม่ของน้องไข่มุกนะคะชื่อจริงคือ
ไข่มุกกนกวรรณ
ค่ะเป็นหลานของสุนารีราชสีมาโอ้โหนะคะแปลว่าลูกไม้นี่ก็จะหล่นแบบว่าใกล้ๆต้นกันหมด
อาสุนารี ใช่ตระกูลนี้นี่นะครับเนาะโหเสียงแบบเสียงทองมากเลยอ่ะ
ค่ะ เสียงดีมากนะคะมาที่น้องอ๊อฟ ศุภณัฐอันนี้เป็นหลานของใครคะน้องอ๊อฟคะ
ครับเป็นเป็นเป็นหลานของลุงสมบูรณ์ครับจะรู้จักกันไหมอ่ะ
<laughs> สวัสดีคุณลุงสมบูรณ์นะคะถ้า
เขื่อนเจ้าพระยาค้าไม้
คุณลุงสมบูรณ์ถ้าชมอยู่นะคะก็ช่วยกดแชร์ด้วยเออนะคะน้องอ๊อฟ
ครับ
ศุภณัฐกับซิงเกิลคาสโนวี
คาสโนวีครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้าง
ชื่อซิงเกิลของออฟเนี่ยคือ Behind the Scene ครับที่แปลว่าเบื้องหลังใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะ
เราจะหมายความว่าเบื้องหลังความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น
ค่ะ อื
นี่
ม
แล้วชื่อเพลงชื่อคาสโนวีครับ
ประมาณนั้นเลยนะคะถูกใจเพลงนี้ยังไงคะถึงออกมาทำ
ใช่แล้ว ถูกใจตรงที่ว่าด้วยด้วยจังหวะของเพลงนี่นะครับมันมันกำลังดีอ่ะมันกำลังสนุกเลยแล้วออฟเป็นคนที่ชื่นชอบในเครื่องดนตรีเบส
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วเคยคือคือเคยแบบอิจฉานักร้องลูกทุ่งหลายๆคนที่แบบว่าพอเขามีเพลงมาแล้วแบบคือเบสมันเดินแบบมันมาก
ค่ะ ค่ะ
ดึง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 อะไรเงี้ยทีนี้มันมาอยู่ในเพลงนี้ของเราแล้ว
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
เราก็เลยแบบเฮ้ยภูมิใจกับเพลงนี้มากแล้วก็เลย
ค่ะ
happy มีความสุขกับกับเนื้อหาของเพลงด้วยนะฮะเลยออกมาเป็นคาสโนวี
อืม ค่ะเนื้อหาก็อย่างที่บอกไปก็คือเราเป็นคาสโนวา
ใช่เราเป็นคาสโนวาแล้วเราก็แบบเล็งๆคาสโนวีคนนี้อยู่อย่างเงี้ยฮะแบบว่าเขาไปจีบคนนู้นเขาไปจีบคนนี้เดี๋ยวสักวันน่ะต้องเป็นเราเข้าไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อ่าประมาณนั้นแล้วชีวิตจริงตอนนี้คาสโนวาคาสโนวีอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ครับ เป็นไปไม่ได้แล้วเลยครับ
<laughs> จบข่าว
นะ
จบข่าวเลยเออไม่สามารถเป็นเหมือนในเพลงได้
ใช่ครับ ครับผม
อืมนะคะเพราะว่าถ้า
ปกติเขากลัวมีดกันใช่ไหมกลัวปืนกันใช่ไหม
ค่ะนี่กลัวอะไรคะนี่กลัวอะไรคะ
โอ้โหสากกระครกมาเลยครับ <laughs>
<laughs>
สากกระครกมาจากร้อยเอ็ดเลยจ้ะ
เออนะคะคาสโนวีนี่ถือว่าพอมาอยู่ค่ายใหม่แล้วมีการปรับตัวกับแนวเพลงที่เราเคยทำก่อนหน้านี้ก็จะเป็นซิงเกิลโทษประหาร
ซิงเกิลใช่ครับผมใช่ใช่ใช่ที่ทำเอง
ใช่ไหมคะแล้วนอกจากนั้นก่อนหน้านั้นก็จะมีแบบโอ้มีเพลงมาเยอะ
โทษโทษประหารนี่ก็คือเป็นเป็นเพลงที่ไม่เหมือนใครไม่ไม่เหมือนกับทุกๆเพลงที่อ๊อฟทำมาฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเพลงสนองนิด
อ่าอยากชอบชอบแนวนั้น
เราเราอยากเราทำเองนะฮะเราแบบอยากเล่น
อืม
เอ็ม วี แบบบู๊บู๊เฉินหลงมั่งอะไรเงี้ยเพลงที่ทำออกมาก็ต้องดูโหดๆก็เลยออกเป็นแนวป๊อปร็อก
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะก็ก็ไม่เคยร้องเพลงแบบป๊อปร็อกมาก่อนก็อ่ะสักทีหนึ่งแล้วก็แต่ก่อนหน้านี้ย้อนไปอีกก็มีแต่เพลงช้าเพลงช้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่เพราะเพราะหวานหวานซึ้งๆกันไปนะคะ
ใช่ ทีนี้เนี่ยคนฟังเขาก็เลยแบบว่าคิดถึงความสนุกสนานสไตล์กระรอกน้อย
ค่ะ
ครับพอได้มีโอกาสมาอยู่ค่าย จี ดี Entertainment ก็เลยทำเพลงแบบนี้นะฮะแบบที่คนคิดถึงครับ
ค่ะ อ่า ค่ะก็อยากจะฟังนะคะก็เลยทำออกมาให้คนได้ฟังกันปรับเยอะไหมคะหรือว่ามันกลับไปเป็นเหมือนเดิมของเราเหมือนสมัยก่อน
ครับ มันมันเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็จะดูแบบโตขึ้นทางด้านเนื้อหาเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
ครับโดยโดยปกติแล้วก็จะเป็นแบบรักที่มันกุ๊กกิ๊กอ่ามันเป็นวัยวัยกันไปอ่ะมัธยมมัธเอ่อมหาลัยแต่อันนี้เนี่ยมันจะขยับขึ้นมาจากมหาวิทยาลัยอีกก็แบบว่าก็ตามวัยเราพอดี
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
นะครับอย่างตอนนี้อายุสามสิบสี่สามสิบสี่ครับ
เท่าไหร่นะ สามสิบสี่เออเนาะ
ครับ ส่งแสงเอ่อเพิ่มแสงหน่อยได้ไหม
<laughs> สามสิบสี่นะคะเออนะคะก็เรียกว่าเพลงนี้ถือว่าถูกใจ
ครับสามสี่ใช่ ถูกใจถูกใจถูกใจ
อ่ากับค่ายที่เราก็โอเคถูกใจด้วยมาร่วมงานกัน
ใช่แล้วครับ
นะคะเปลี่ยนลุคตัวเองไหม
ก็ก็
มีมีทรงผมนะที่เปลี่ยน
ทรงผมใช่ใช่
ใช่ไหมอืม
ครับผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนลุค นิดหน่อยครับเปลี่ยนให้ดูเป็น
ค่ะ
เป็นคนธรรมดามากขึ้น
อื
นะฮะเป็นเป็นแบบวัยรุ่นที่แบบ
ม
วัยรุ่นที่กำลังจะจีบสาวแล้วต้องติดอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น
คือปกติผมจะเอ่อเป็นลุคแบบสุดๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณเอ่อคุณชายคุณชายอะไรเงี้ยมันจะจีบสาวไม่ค่อยติดไง
อ่า เหรอคะ
เออมันก็เลยต้องแบบปรับมาเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นมั่ง
เออเผื่อจะ
จะได้ดูแบบธรรมดาธรรมดา
เอาแล้วตอนไปจีบน้องธัญญาอาสยามนี่คือไปลุคไหนคะถึงจีบติด
ตอนนั้นนะครับตอนนั้นชุดนอนครับ
อ่า โอ้ย
ตอนนั้นเข้าเข้าฉากชุดนอนกัน
เข้าฉาก อ่าแล้วยังไงคะตอนนั้น
อืม เขาเลยเห็นกล้ามผม
อ๋อเหรอคะ ตายแล้วตายแล้วนะคือเขาเห็นกล้ามเราเขาเลยตกลง
<laughs> อืมประมาณนั้นนะครับ
เหรอคะอืม
ผมพูดเล่นผมพูดเล่น
ไปหลอกอะไรน้องเขาหรือเปล่าเนี่ย
กว่าจะจีบกันได้ตั้งนานนะฮะแล้วผมก็ไม่ไม่ไม่เผยให้ให้ใครรู้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะตอนนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ตอนนั้นตอนนั้น
ตอนนี้ก็รู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองกันไปแล้วนะคะแล้วก็เป็นคู่ที่น่ารักมากสำหรับน้องอ๊อฟ
ครับ
ศุภณัฐแล้วก็น้องธัญญานะคะคบกันมานานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
ก็ ราวๆสองปีแล้วฮะ
อืมเร็วเหมือนกันนะคะ
ก็ค่อนข้างจะเร็วครับ
ประทับใจอะไรน้องธัญญาเป็นพิเศษคะ
ก็ประทับใจตรงที่ว่าเขาเขามีความคิดที่โตเป็นผู้ใหญ่ดีนะครับแล้วก็รักครอบครัว
ค่ะ
แล้วครอบครัวเขาดูแลเราดีมาก
อืม ค่ะ
นะฮะแบบ เราเราจะยืมอะไรเงี้ยเขาให้หมดเลยเอาดีไม่ต้องซื้อเองเลย
ตังยืมตังไหมเคยยืมตังปะ
ฮะไม่เคย
ไม่เคย ไม่เคย
แต่อย่างแบบผมจะไปถ่ายละครอะไรเงี้ย
อ่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะขอยืมเก้าอี้เก้าอี้แบบสนามเดินป่าอะไรเงี้ยขอยืมเลยเอาไปเลยอยากได้เลยเอาไปเลย
ค่ะ ใจดีคือทางฝั่งครอบครัวคุณคุณแม่น้องใจดีอะไรประมาณนั้น
น่าใจดี ใช่ ครอบครัวนี้มีความอบอุ่นดีครับผมแล้วก็น้องเขาก็เข้าสังคมเก่งด้วยแล้วทำงานเก่ง
ค่ะ อื
นะครับก็เลยแบบชอบชอบครับ
ม ก็คือถูกสเปคกับน้องธัญญาทุกอย่าง
ใช่เขาร้องเพลงเพราะด้วย
ใช่ไหมคะ โอ้ดีทุกอย่างเลยอ่ะ
แต่ต้องยอมรับว่าธัญญาร้อง ร้องเพราะกว่าน้องไข่มุกนิดนึงอะนะฮะ
อ้าวเหรอคะแม
ใช่ครับผม่
ต้องยอมนิดนึงต้องยอมนิดนึงนะคะแล้วคิดว่าธัญญาเองประทับใจอะไรกับตัวน้องออฟคะ
นะ ประทับใจอะนะครับก็มันเข้าเรื่องนี้กันได้ยังไงนะครับเนี่ย
อืม อ่ะเออมาได้ยังไงงงนี่กำลังถามเรื่องเพลงอยู่เนาะ
ก็
เออ
ก็ก็คงประทับใจที่เราเป็นคนคิดบวกอารมณ์ดีนี่แหละนะครับแล้วก็ก็
ค่ะ
take care คนเก่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเวลามาเดินสายกับน้องไข่มุกนี่พี่ออฟได้ช่วย take คง take care อะไรบ้างไหมคะ ไม่มี <laughs> ตรงมากเลย
เราพูดความจริง เราพูดความจริง
เหรอใครออกมากับแม่พี่ออฟไม่ได้ช่วยดูแลอะไรเลยใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋อรู้ผมรู้แล้วผมไม่ได้
ค่ะ
take care น้องเขาผม take care แม่เขาไง
อ๋อดูแลผู้หยงผู้ใหญ่
จริงๆตั้งแต่ ไปไปเดินสายกันมาหลายวันอย่างเงี้ยเจอหน้าน้องก็แค่สวัสดีกันแล้วก็ผมก็ไปแล้วแม่เป็นไงบ้างครับแม่ขับรถเหนื่อยไหมมากี่โมงเนี่ย
ค่ะ อืมอ่า เข้า อ่าเข้าทางผู้ใหญ่ไป
เอนเตอร์ entertain ผู้ใหญ่
อ่า
ครับ
นะคะแล้วกับของน้องธัญญานี่ต้อง entertain ผู้ใหญ่ไหมคะ
โอ้ยยันยายเลยครับ entertain นะฮะ
โอ้ยนะคะเดี๋ยวนะแฟนๆ
entertain ยันยายเลย
อุ๊ยธัญญาอาสยามก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนี่ค่ะหรา
นะครับ
พี่อ้อยอ่านให้
ขอบคุณครับ
หราอะไรประมาณนี้นะคะอืมเพิ่งจะหายป่วยด้วย
ตื่นแล้วเหรอครับ เพิ่งหายป่วยนอนเยอะๆต้องนอนเยอะๆแล้วอย่า
นะคะเห็น พอดีดูในเพจข่าวลูกทุ่งเห็นมีลงภาพข่าวที่น้องออฟก็ไปดูแลน้องธัญญาด้วยนะคะตอนที่ป่วย
ครับ อือหือ
นะคะเป็นไงบ้างดูแลติดเตียงเลย
ดูแล ก็
ดูแลค่ะเบอร์ไหนเบอร์ไหนประมาณไหน
เป็นเป็นห่วงเยอะอ่ะก็เลยไปคือว่างก็จะไปเลยอย่างเงี้ยเสร็จงานดึกก็ไป
ค่ะ อืมซึ้งเนาะ
บางวันดีหน่อยก็ไปบ่ายโมงเงี้ยกลับสามสี่ทุ่ม
ค่ะ แล้วก็กินยาแทนน้องไปด้วย กินข้าวกินยาแทนไป เพราะว่าเป็นห่วงเขาถูกไหม
ยาไม่กินแต่ว่าอาหารคนป่วยอ่ะกิน
<laughs> อร่อยย่างเขากิน
เขาเป็นคนไม่ชอบข้าวต้มไงฮะไม่ชอบอาหารโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ
นะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้ไม่มีใครรู้อะนะก็
อืม
พอพอผมไปถึงปุ๊บลุงกินให้หน่อย
อ่ากินข้าวให้
ได้ครับกินให้หน่อย
เออกินยาให้ด้วยแล้วไม่หายสักที <laughs> เอออีกคู่หนึ่งที่น่ารักนะคะแฟนๆเขาเรียกกันว่าลุงใช่ไหม
ลุง
เออเรียกน้องออฟว่าลุงแล้วแล้วออฟห่างจากน้องธัญญากี่ปีคะเนี่ย
สิบเอ็ดครับ
โอ้ก็เป็นลุงได้เหมือนกันนะเออนะโอเคเนาะ <laughs> แต่เป็นลุงที่น่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่ารักไปทำบุญกันบ่อยไหมคะ
ครับ บ่อยครับบ่อยบ่อย
อืมเป็นสายบุญเนาะอ่า
ชอบก็เป็นสายปฏิบัติธรรม
ค่ะ
มีเวลาว่างเดือนหนึ่งต้องไปปฏิบัติธรรมกันอย่างเงี้ยฮะ
อืมก็เลยเป็นทางเดียวกัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะโอเคนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเพลงของน้องอ๊อฟ ศุภณัฐเดี๋ยวต้องให้ลองให้ฟังสักนิดหนึ่งส่วนเพลงน้องไข่มุกนี่คือยังไม่เสร็จ
ได้ครับ
ยัง
นะวันนี้ก็คือมาลองทักทายแฟนๆเอาไว้ก่อนนะคะใครที่แบบว่าจะจองตัวหรือว่ารอเชียร์ก็ประมาณสักกลางเดือน
ครับ
มกรา
ค่ะ
ปีหน้า
ปลายปลายเดือน
ไปปลายเดือนปีหน้าเพลงชื่อเพลงอะไรอะคะ
อืม มายัง
มีมีบอกสักนิดนึงยังไม่
ยังยังไม่สรุป
ไม่มี
สรุปชื่อเพลงนะคะเนื้อร้องมาหรือยังคะ ยังเหมือนกัน
ยังเอาไข่มุกที่รักไปก่อน
เนื้อเนื้อร้องเนื้อร้องทำนองอะไรยังไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะ
ยังไม่สรุป
ทำอยู่
อ๋อทำอยู่ โอเค
ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวฟังน้องอ๊อฟ ศุภณัฐกับคาสโนวีนะเพลงใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
ครับผม ครับ ใช่ครับผมคาสโนวีที่รัก
ต้องการต้องมีที่รักด้วย
อ่าใช่ครับ
ต้องการแดนเซอร์หรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ต้องการแค่มือเท่านั้นเองครับ
ให้ทำอะไรคะมือ
มือขวาข้างเดียวนี่แหละฮะ
อ่ะค่ะ ตบไปเหรอคะหรือยังไง
ให้จังหวะผมหน่อย
อ๋อ อ่ะตบอย่างนี้เหรอคะ
โอคาสโนวีที่รักฉันชักอยากกลายเป็นเหยื่อหากเธอเป็นเสือเกลือจิ้มเกลือจิ้มดูสักทีจะดีไหมเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนนะซอสรสชาติคงจะถึงใจมันรอไม่ไหวมันทนไม่ไหวละเธอจ้า
โอ้โห
งั้นลองรักกันมามาครับผม
อืมประมาณนี้นะคะ เสียงปรบมือเกลียวกราวมากๆเลยนะคะแฟนๆชาว เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะคะอยากฟังเพลงนี้เดี๋ยวรอฟังที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ นะคะลูกทุ่งรักไทยของเราดังเพราะฮิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนแฟนๆที่รอชม เอ็ม วี ประมาณเมื่อไหร่นะคะน้องออฟ
ประมาณก็ปลายเดือนมกราคมนะครับเอ็ม
นะคะจะได้ชมกันแน่นอนนะคะสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดคาสโนวี
วี ครับ
ที่รัก
ที่รัก
ของน้องอ๊อฟ ศุภณัฐนะเสียดายที่มีที่รักไปซะแล้วนะคะ
อืม
<laughs> น้องไข่มุกเป็นยังไงตอนนี้มีที่รักอะไรยังไงกับเขาหรือยังคะหรือว่ายังไงคะ ยังนะอายุเท่าไหร่คะน้องไข่มุก
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่ห้า
ยี่สิบห้าปีนะคะก็เดี๋ยวรอแจ้งเกิดในวงการอืมนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะจากกันไปลากันไปเดี๋ยวให้น้องทั้งสองคนฝากผลงานเป็นน้องไข่มุกก่อนละกันนะคะฝากผลงานกับแฟนๆที่ชมไลฟ์อยู่ในตอนนี้ค่ะ
ค่ะยังไงฝากผลงานเพลงช่วงต้นปีหน้าด้วยนะคะกับน้องไข่มุกกนกวรรณจากค่าย จี ดี Entertainment ค่ะ
นี
ค่ะนะคะเมื่อสักครู่นี้ร้องต่ายอรไทยให้เราฟังไปเป็นสักนิดนึงเสียงโอเค
่ เอาไม่ร้องไม่ร้องสุนารีให้ฟังหน่อยเหรอ
โอ้นะสุนารีสักนิดนึงได้ไหมอ่ะ
สองมือกราบลง
สักนิดนึงได้ไหมอ่ะ
<laughs> ขี้บิว
เอ อขี้บิวอ่ะน้องออฟล่ะคะ
ครับของออฟนี่ก็เพลงที่ที่ได้ร้องไปเมื่อกี้นะครับคาสโนวีที่รักนะฮะคือคือตอนนี้มันยังไม่สรุปไงว่าจะสโนวีเฉยๆหรือสโนวีที่รักอะไรเงี้ยเราดูเหตุการณ์เราตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็ติดตาม
ค่ะ อ่า อ่า
เอ็ม วี ได้ในทางเอ่อทางเพจนะครับของค่ายก็กำลังสร้างอยู่
ค่ะ อ๋อเหรอคะเพจของค่ายเสร็จหรือยังคะยังไม่เสร็จใช่ไหมคะอ๋อแต่ว่าถ้าเกิดจะสร้างนี่ชื่อชื่อค่ายจะเป็น
<laughs> ยัง ครับ จี ดี Entertainment เลย
จีดี Entertainment นะคะเดี๋ยวฝากไว้ไปกดติดตามกดถูกใจกันไว้ด้วยนะคะ
ครับผม ใช่แล้ว ใช่แล้วก็มีมีละครอีกสองเรื่องนะฮะ
ของออฟเหรอคะ
ทางทางช่องเจ็ดใช่ครับ
โอ้โหถ่ายเสร็จไปหรือยังเอ่ย
เพิ่งเริ่มถ่ายมาต้นเดือนนี้เองครับผมเรื่องเรื่องแรกของของช่องเจ็ดนี่ก็คือเขยบ้านไร่สะใภ้เอ่อสะใภ้ไฮโซ
ค่ะ ค่ะ
นะครับกับหมอลำซัมเมอร์
อ๋อหมอลำซัมเมอร์นี่ก็เคยเคยเล่นมาแล้วเนาะเราเล่นเป็นอะไรคะหมอลำซัมเมอร์
ใช่ใช่ครับ หมอลำซัมเมอร์เนี่ยผมเล่นเป็นผมผมจำชื่อในเรื่องนี้ไม่ได้
<laughs>
<laughs> เขาถ่ายเขาเขากำลังเริ่มถ่ายครับแต่อีกเรื่องหนึ่งอ่ะชื่อออโต้
กำลังนะคะ โอ้ยเหรอคะชื่อออโต้ด้วย
ใช่ อ๋อไวยพบไวยพบ
อ่า
หมอลำซัมเมอร์ชื่อไวยพบ
ค่ะเป็นตัวไหนคะในเรื่องตัวร้ายตัวดี
นะฮะ ก็เป็นฝั่งนักดนตรีครับผมเป็นตัวเล่นอะไรสักอย่างเล่นเบสอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เล่นพิณอย่างเงี้ยฮะ
อ่านะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็
อีกเรื่องหนึ่งเป็นลูกน้องพระเอก
ค่ะ
ครับผมน้องเข้มฮะน้องเข้ม
ได้ อ๋อได้ชมเมื่อไหร่คะ
ได้ชมผมก็ว่าปลายปีหน้าครับ
โอ้ก็ก็ก็อีกนานเหมือนกันนะคะแต่ว่าพอพูดถึงปลายปีเดี๋ยวมันแป๊บเดียวเอง
ใช่ครับผม แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นะได้ชมละครของน้องอ๊อฟ ศุภณัฐด้วยนะคะแล้วก็ติดตามช่อง
ใช่แล้วครับ
YouTube อะไรมีกันบ้างไหมคะน้องทั้งสองคน
ลุงกะหนูของอ๊อฟนะฮะ
เหรอคะลุงกับหนูน่ารักเชียว
ใช่ครับ แล้วก็เอ่ออ๋ออย่าลืมฝากธุรกิจกล้วยลูกเทพด้วยนะครับ
อ่าอ้าวแล้ววันนี้มีมาที่ให้ช้างไทยหรือเปล่าคะกล้วย
วันนี้วันนี้ไม่ได้มาวันนี้ผมมารถไฟฟ้าครับ แค่เดินมาก็เหนื่อยแล้วครับ
<laughs> จริงใช่ไหมรถไฟฟ้าจริงใช่ไหมเออเออเออเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องเอากล้วยมาฝากทีมงานช้างไทยด้วย
จริงๆจริงๆครับ ยินดีครับ
กล้วยชื่ออะไรนะคะ
กล้วยลูกเทพครับ
มันมันดียังไงคะกล้วยลูกเทพเนี่ยค่ะ
ครับก็
มันต่างจากกล้วยอย่างอื่นยังไงคะ
เพราะว่ากล้วยลูกเทพจะมีความหวานจากน้ำต้อยของกล้วยเองโดยธรรมชาติครับ
น้ำอะไรนะ
น้ำต้อยครับ
น้ำต้อยมันเป็นยังไงอะคะ
น้ำต้อยเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าเกสรก็ได้น้ำเกสรอะไรเงี้ยที่ผีเสื้อชอบไปดูดกินนะฮะ
อ๋อประมาณนั้น
แต่กล้วยก็มีน้ำต้อยของกล้วย
อื
อือหือ
มนะคะ ช่อง YouTube ลุงกับหนู
ลุงกะหนูครับ search ไปไปติดตามชมกันได้เลยครับ
นะคะไปติดตาม ในนั้นก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับลุงแล้วก็น้องธัญญาด้วยนะคะติดตามได้เลยส่วนน้องไข่มุกเดี๋ยวยังไม่ได้สร้างสร้างยัง
ใช่ครับผม
ยังค่ะ
YouTube เนาะเดี๋ยวไว้ติดตามที่
อ่า
ค่าย
อืม
ใช่ใช่
โอเคค่ะกันก็รอติดตาม ข่าวคราวนะคะแล้วก็งานเพลงของน้องๆทั้งสองคนได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งของเราด้วยนะคะข่าวลูกทุ่งก็มี
ครับ ใช่แล้วครับ
YouTube ด้วยนะคะไปกด
อืม
subscribe กันได้เลยนะคะ YouTube ข่าวลูกทุ่งก็เดี๋ยวมีรายการของเราไปออกด้วยมีหลายรายการเลยเดี๋ยวต้องถ่ายต่ออีกนะคะเนี่ยหลังจากออกไลฟ์ไป
แล้วครับโอ้
น่าจะสี่ทุ่มน่าจะเสร็จนะคะวันนี้ที่อยู่ที่ช้างไทย
โอ้โหนานนี้ <laughs> นาน
<laughs> สี่ทุ่มน่าจะได้เลิกนะคะเออวันนี้นะคะก็ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทางค่ายด้วยที่วันนี้แวะมาพูดคุยกันแวะมาเยี่ยมเยียนกันที่ห้องข่าวรับแขก
ออนนานไปครับ ครับผม
แอดช้างไทยของเราแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองคนน้องไข่มุก
กนกวรรณค่ะ
ค่ะน้องอ๊อฟ
ศุภณัฐครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย ค่ะสโนว
โอคาสโนวีที่รักฉันชักอยากกลายเป็นเหยื่อหากเธอเป็นเสือเอาเกลือจิ้มเกลือจิ้มดูสักทีจะดีไหมเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนนะซอส
ี